สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำข้าวต้มผัดหรือว่าข้าวต้มมัด สูตรนี้รับรองว่าหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ตอนนี้แม่ซีก็เตรียมวัตถุดิบต่างๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือถั่วดำนำไปแช่ข้ามคืนนะคะ แล้วก็นำมาต้มให้สุก วิธีการเช็คก็คือใช้มือบี้หรือใช้ช้อนบี้เหมือนในคลิปตะกี้ก็ได้ค่ะ เอาแค่สุกพอดีไม่ต้องเปื่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งอีกทีนึงนะ ตามมาด้วยหัวกะทิจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิคั้นสดก็ได้ค่ะ น้ำตาลทราย เกลือป่น ใบเตยมัดเพิ่มความหอม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ใครจะใช้ข้าวเหนียวเก่าหรือข้าวเหนียวใหม่ก็ได้ แต่เวลาที่แช่น้ำเนี่ยจะต่างกันค่ะ ข้าวเหนียวใหม่แช่น้ำ4 ชั่วโมงนะคะ ส่วนข้าวเหนียวเก่าแช่น้ำข้ามคืนไปได้เลยค่ะ มาเริ่มผัดกันเลย ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปทั้งหมดค่ะ สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นและใบเตยมัด เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็คอยคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีให้กะทิมันร้อนขึ้นมาแล้วค่อยใส่ข้าวเหนียวนะคะ พอกะทิของเราเริ่มร้อนสังเกตจากไอความร้อนมันลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็ได้กลิ่นของใบเตยแล้วเนี่ยก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปได้เลย ข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลทรายในขั้นตอนนี้นะ เนื่องจากว่าถ้าเกิดใส่น้ำตาลทรายลงไปพร้อมกับข้าวเหนียวเนี่ย มันจะไปรัดตัวข้าวเหนียวทำให้ข้าวเหนียวไม่สุกค่ะ ฉะนั้นให้ใส่น้ำตาลทรายทีหลังนะ โอเคค่ะ พอเราผัดมาจนกระทั่งข้าวเหนียวเริ่มงวดแบบนี้นะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลยค่ะอ้อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเวลาผัดเนี่ย พยายามให้ผัดไปทางเดียวกันแบบนี้นะ อย่าผัดวนไปวนมาค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเมล็ดข้าวมันจะหัก ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ โอเค ได้ที่แล้วค่ะ ตอนที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไป พอมันละลายเนี่ยจะทำให้ข้าวเหนียวแฉะใช่ไหมคะ ให้ผัดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้จนกระทั่ง เห็นไหมคะ มันแห้งมันงวดลง แล้วก็ข้าวเหนียวเป็นก้อนมากขึ้นแบบนี้ จับตัวเป็นก้อน ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สยกลงแล้วก็พักให้อุ่นค่ะ จากนั้นก็นำไปห่อกันเลย มาถึงขั้นตอนการห่อสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือข้าวเหนียวที่เราทำไว้นะคะ ถั่วดำต้ม กล้วย เลือกเป็นกล้วยน้ำว้าค่อนข้างงอมสุกนิดนึง ก็คือเปลือกเนี่ยจะติดดำ แบบนี้จะอร่อยค่ะ หรือแล้วแต่ความชอบก็ได้ บางคนชอบแบบสุกพอดีนะคะ ตอกใช้สำหรับมัดตัวนี้ก็นำไปแช่น้ำข้ามคืนก่อนค่ะ มันจะได้นิ่มลง เวลานำมามัดเนี่ยจะมัดได้ง่ายขึ้นค่ะ ใบตองทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก กรรไกร สำหรับขนาดของใบตองแผ่นใหญ่เนี่ยกว้างประมาณ 7-8 นิ้ว แผ่นเล็กกว้างประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ เช็ดทำความสะอาดให้ดี แล้วก็ผึ่งแดดผึ่งลมไว้ก็ได้ ให้มันนิ่มลง เวลานำไปห่อจะได้ไม่แตกค่ะ หรือถ้าใครไม่มีเวลาสามารถนำไปลนเตาแก๊สได้นะ วิธีการตัด แม่ซีก็จะตัดให้เรียวแหลมทั้งสองด้านเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใบเล็กก็เหมือนกัน จะตัดให้แหลมหรือว่าตัดตรงก็ได้นะลองตัดตรงนะ แล้วก็นำใบเล็กมาประกบ เอาด้านนวลประกบกันนะคะ แล้วก็วางในแนวทะแยงแบบนี้นะ เริ่มต้นด้วยการตักถั่วดำวางลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวผัด เกลี่ยเกลี่ยนิดนึง ปอกเปลือกกล้วยน้ำว้ามาแล้วผ่าครึ่งค่ะ แม่ซีขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ยใครจะใช้ครึ่งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ หรือหั่นครึ่งอีกทีก็ได้แล้วแต่เลยค่ะ ส่วนแม่ซีก็จะใช้ครึ่งลูกเลย โปะตามด้วยข้าวเหนียวอีกทีนึง เกลี่ยเกลี่ยค่ะ แล้วก็ถั่วดำต้ม แบบจุกๆ จัดทรงก่อนค่ะ แล้วก็รวบแบบนี้นะ พยายามกดให้แน่นแต่ว่าไม่ต้องแน่นมากนะคะ จากนั้นก็พับ ลง แล้วก็พับอีก2ครั้ง 1 2 จับจีบค่ะ ใช้นิ้วชี้ดันเพื่อจับจีบ แล้วก็ทำการพับไปด้านหลังนะคะ ทำอีกด้านหนึ่งจับจีบเช่นเดียวกัน ก็จะได้แล้วนะคะ 1 อัน เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน มาทำอีกอันหนึ่งให้ครบคู่ค่ะ จับประกบคู่ค่ะ นี่นะ จากนั้นก็เอาตอกที่เราแช่น้ำไว้จนนิ่มเนี่ยมามัดค่ะ มัดหัวมัดท้าย ดึงให้แน่น จิกไว้แบบนี้นะคะ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จิก แล้วก็หมุน แล้วก็ฝากไว้ก่อน อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกัน จิกไว้ให้แน่นเหมือนเดิม ตำแหน่งก็ให้ตรงกันกับอันแรกนะ แล้วก็หมุนค่ะ ให้แน่นแบบนี้เลย แล้วก็ ยัดมาใส่อีกฝั่งหนึ่งค่ะ สอดเข้าไป ระวังปลายมันไปจิ้มใบตองแตกด้วยนะ แล้วก็ดึงค่ะ เนี่ย ได้แล้ว จากนั้นก็ตัดแต่ง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ 1 คู่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมนึ่งค่ะ ตอนนี้เสียงน้ำเดือดพล่านแล้วนะคะ จริงๆสูตรนี้ถ้าทำหมดจะได้สักประมาณ 30 มัด แต่ว่าแม่ซีทำแค่นี้ก็พอนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดจัดไฟกลางค่อนแรงประมาณ 40 นาที แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ไส้กล้วยมีสีแดงอะนะคะ ให้นึ่งด้วยไฟอ่อนสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงค่ะ เลือกได้ตามชอบเลยนะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ มัดยังสวยไม่หลุดลุ่ยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้อุ่นลงสักนิดนึง จากนั้นก็มาชิมกันค่ะ ยังไม่ทันเย็นดีเลยนะคะ ใจร้อนอยากชิมแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันค่ะ ว้าว ยกให้ดูค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่คือข้าวเหนียวยังร้อนๆอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเย็นตัวลงแล้วเนี่ย มันจะเซ็ตตัวดีกว่านี้นะ พลิกไปดูอีกด้านกันค่ะ ดูเนื้อข้างในกันค่ะ แต่บอกก่อนนะว่าแม่ซีนึ่งแค่ 40 นาทีนะคะ นี่ดูเนื้อกล้วยค่ะ ควันฉุยเลย มาชิมด้วยกันค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แต่อย่างที่แม่ซีบอกนะคะ ตอนนี้เนี่ยข้าวเหนียวมันยังร้อนอยู่ อาจจะดูว่าเหมือนแฉะนะ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยววางพักไว้ให้เย็นสนิท มันจะเซ็ตตัวมากกว่านี้ค่ะ รสชาติก็หอมหวานมัน ลงตัวสุดๆ หอมใบตองด้วยนะคะ ลองไปทำกันดูค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ